ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำได้ใช่ไหมฮะ
ปีนี้
เกี่ยวกราวขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หลายฉบับและก็ต่อเนื่องกันหลายวัน
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับมกราหกห้า เทพโจ๊ก
ค่ะ
พลตำรวจโท สุรเชษฐ์หักพาน
สุรเชษฐ์หักพานค่ะอืม
ผู้ช่วยผบตร นำทีมบุกไปที่อู่เรือชื่อศรีสงขลา
อืม
ศรีสงขลาเนี่ยเป็นอู่เรืออยู่ที่สิงหานครจังหวัด
สงขลา
สงขลา
อืม
บุกไปที่อู่เรือศรีสงขลา จับกุมเรือประมง ห้าลำด้วยกัน
ค่ะ
อธิบายกันนิดหนึ่ง
อืม
อู่เรือศรีสงขลาเนี่ยเป็นอู่รับซ่อมเรือประมง
ค่ะ
เรือประมงมักไปใช้บริการขึ้นคานซ่อมซ่อมอะไรต่อมีอะไรที่นั่นประจำ
ที่อู่เรือแห่งนี้
โอเค
อืม
เรือประมงทั้งห้าลำนั้น ประหลาดมาก
ทำไมคะเกิด
ชื่อเรือเป็นเรืออินโด
อืม
ธงที่ชักขึ้นสู่ยอดเสาก็เป็นธงอินโด
อืม
เขาพยายามอธิบายว่าไอ้เรือทั้งห้าลำเนี่ยมันเป็นเรืออินโด
อืม
เข้ามาขอขึ้นคานซ่อมที่อู่
ศรีสงขลา
ศรีสงขลา
จังหวัดสงขลา
มาจับข้อหาอะไร
อืม
เทพโจ๊กก็บอกว่า จากการข่าวสืบทราบมาว่าเรือประมงทั้งห้าลำ
อืม ไม่ใช่เรืออินโด
ปลอมทั้งชื่อปลอมทั้งสัญชาติ
อืม
เพื่อที่จะมุดรั้วเข้ามาซ่อมเรือในอู่ในเขตประเทศไทย
อืม
ทีนี้คำถามก็คือทำไมต้องปลอม
เออ
เป็นเรือมาเลมันเข้ามาซ่อมในประเทศไทยไม่ได้หรืออย่างไร
เออ มีเหตุผลอะไรอืม
อธิบายกันนิดนึงนะย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ใช้หนังซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อ่า
เรือประมงทั้งห้าลำเนี่ยจริงๆมันเป็นเจ้าของเป็นคนไทย
ค่ะ เจ้าของเป็นคนไทยอืม
แต่ดั้งเดิมนั้นถือสองสัญชาติ
ไทยด้วย มาเลด้วย
จับปลาไทยชักธงไทยจับปลามาเลชักธงมาเล
อืม
เอาเถิดเอาล่อกับเจ้าที่ทั้งสองฝั่ง
อยู่ที่จะไล่จับทันไหม
ช่วงไหนเจ้าหน้าที่ของฝั่งไหนหย่อนยานย่อหย่อนหรือรับงานหรือรับงานก็วิ่งไปจับปลาแถวๆนั้นเยอะหน่อยอะไรประมาณนั้น
ก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง อืม
ในเวลาต่อมาด้วยนโยบาย ในเวลาต่อมาด้วยนโยบายทางฝั่งประเทศไทยและทางฝั่งมาเลด้วยเขาไม่ยอมละ
ค่ะ ต้องเลือก
เขาบอกว่าเฮ้ยเรือประมงถือสองสัญชาติไม่ได้
ต้องเลือก
ต่อไปนี้ต้องตบเข้าแถวต้องจัดระเบียบต้องตบเข้าแถวให้หมด
อืม
คุณจะคาสองสัญชาติอย่างนี้ไม่ได้
ก็เลือกมาเลยแล้วกันจะเอาสัญชาติไหน
คนไทย ที่เป็นเจ้าของเรือประมงทั้งห้าลำเลือกที่จะ แปลงสัญชาติเป็นเรือมาเล
เพื่อไปชักธงมาเลอืมจดทะเบียนมาเล
แต่คราวนี้ แต่คราวนี้เวลาที่จะซ่อมเรือเนี่ยจะซ่อมและบำรุงเรือเนี่ยนะ
อืม
มันต้องมาเมืองไทย
อืม
ทางฝั่งมาเลมีข้อจำกัดเรื่องอู่ซ่อมเรือ
อ๋อ ต้องมาใช้บริการบ้านเรา
ต้องมาใช้บริการทางฝั่งเรา
อืม
ต้องมาใช้บริการทางฝั่งเราและ
แล้วทำไมเป็นเรือมาเลมาซ่อมบ้านเราไม่ได้เหรอ อืม
ทีนี้คือเออเอางี้สั้นๆเลยนะ
อืม
มาเลเซียเขาห้าม
ห้ามว่าอืม
มาเลเซียเขาห้ามเรือประมง ไปซ่อมนอกประเทศ
อ๋อ
รักษาธุรกิจอู่ซ่อมเรือในประเทศของเขาไง
เออ ถ้าคิวยาวก็ต่อคิวไปเรื่อยๆไง
เขาห้ามไง
เขาห้ามไง เขาจำกัด เขาจำกัด
แต่คราวนี้อ่ะจะตีฝ่าข้อจำกัดยังไงอ่ะ
อืม
ก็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 ไปก็ไปก็ไปปลอมสัญชาติสิปลอมชื่อปลอมสัญชาติเป็นเรืออินโด
อืม เออ จะได้ชักธงอินโดแล้ว
เพราะอินโดไม่มีข้อห้าม
ล่องเข้าไทยได้ อืม
เพราะอินโดไม่มีข้อห้ามในการส่งเรือมาซ่อมในเขตประเทศไทยแค่ในเดียวกันประเทศไทยก็ไม่ได้ขัดขวางเรือต่างชาติที่จะเข้ามาซ่อมในเขตประเทศไทย
ซ่อมในประเทศ อินโดเราก็ welcome รับได้ อืมจึงเป็นเหตุต้องไปปลอมแปลงเปลี่ยน
ถูก
อืม
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ ถ้าปล่อย เรื่องจะบานปลายถ้าปล่อย ระเบียบ ไอ ยู ยู มันจะมีช่องโหว่
ค่ะ
ถ้าปล่อยเขื่อนจะพังประเดี๋ยวจะตามมาอีกหลายปัญหา
อืม
ตัดสินใจบุกจับเลย
อืม ชาร์จไปเลย
บุกจับเลยบุกจับเลย
ค่ะ ห้าลำโดนรวบ อืม
แต่คราวนี้สนุกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาดำเนินคดี กับทั้งเจ้าของเรือทั้งห้าลำ
ค่ะ
ลูกเรือของเรือทั้งห้าลำ
โดนด้วย
และรวมถึงเจ้าของอู่เรือศรีสงขลาไม่แค่นั้น
อ๋อต้อง
ตัวกลางผู้ประสานงานที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเจ้าของเรือ
อืม ให้มาติดต่อกับศรีสงขลา
กับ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 
อู่เรือ
ทางอู่
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ผู้ประสานงานหรือไอ้ตัวกลางๆตรงนี้ก็โดนด้วย
อ๋อ รวบหมดเลย ทุกส่วน
ทีนี้ทีนี้ ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ ก็ก็เกาะติดเรื่องนี้มาโดยลำดับจากมกราตอนนี้กรกฎาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คำถามก็คือ
ผ่านมาครึ่งทางแล้วค่ะ
เฮ้ย
ไปถึงไหน
คดีห้าเรือประมงปลอมสัญชาติมันไปถึงไหน
ค่ะ
มันไปถึงไหน
แล้วไปถึงไหนล่ะคะ
มันไปถึงไหน
อืม มันไปถึงไหนคะ
ก็ได้รับการบอกกล่าวจาก ทีมจับกุมนะเขาบอกว่าในการดำเนินคดีเนี่ย
อืม
จะแบ่งเป็นสามกลุ่มคดีแต่ก่อนที่จะไปกันที่สามกลุ่มคดีนะ
ค่ะ อืม
เอาเอกสารชิ้นหนึ่งขึ้นจอสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เอาเอกสารขึ้นจอสักนิดหนึ่งนะครับ
อ่า แผ่นนี้คืออะไรคะ
เอกสาร ชุดนี้ ฉกมาจากแฟ้มตำรวจ
ใช่แล้ว หัวข้อข้างบนบอกว่า
ทั้งหลายทั้งปวงบนจอณขณะนี้มันเป็นมันเป็นแผนภูมิมันเป็น เพจที่แสดงโครงข่าย เครือข่ายของการปลอมสัญชาติของอะไรต่ออะไรมีอะไร
เรือทั้งห้าลำเลยนะว่าใครเกี่ยวข้องบ้างมีชื่อมี
ถูกถูกถูกไม่ไหวไม่ไหวแต่ดูอย่างเงี้ย
ครบหมด
ดูงง
เออ
เอาในเชิงของการดำเนินคดีดีกว่า
ค่ะ
ตำรวจ เขาแบ่งเป็นสามกลุ่มคดี
ค่ะ
สามกลุ่มคดีนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ไปดูกลุ่มคดีที่หนึ่ง
อืม
ด้วยความเคารพ
กลุ่มคดีที่หนึ่ง เรือประมงปลอมสัญชาติหนึ่งลำค่ะ อืม
ด้วยความเคารพนะครับในเรือประมงปลอมสัญชาติห้าลำนั้นมันแบ่งเป็นสามกลุ่มจึงกลายเป็นที่มาของสามกลุ่มคดี
อืม ใช่ค่ะ อืม
กลุ่มที่หนึ่งลำเดียวกลุ่มที่สองก็ลำเดียวกลุ่มที่สามมีสามลำ
ค่ะ ค่ะ อ่าก็รวมห้าลำอืม
นะครับ ไปดูรูปแบบการดำเนินคดี ไปดูธงไปดูแนวทางในการดำเนินคดีนะครับกลุ่มคดีที่หนึ่ง
ค่ะ
เรือประมงปลอมสัญชาติหนึ่งลำ
ค่ะ
เป็นเรือประมงปลอมสัญชาติที่ใช้ชื่ออินโดว่า
เจ็ดสามใช่ไหม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ไอ้เจ็ดสามเป็นชื่ออินโดนี่ก็ปลอมมา
ค่ะปลอมมาเลยแหละ
ไอ้ธงอินโดที่ชักขึ้นสู่ยอดเสานั่นก็ปลอมสัญชาติมา
ค่ะ
ผู้ถูกดำเนินคดีประกอบด้วยเจ๊สวย เขาเรียกกันว่าเจ๊สวยเจ้าของเรือ
เป็นเจ้าของเรือ สมสวยคงวัดใหม่เป็นเจ้าของเรือกับลูกเรืออีกสามที่โดนรวบตัว
สังเกตไหมฮะเขาไม่ได้เล่นเฉพาะเจ้าของเรือเขาเล่นลูกเรือด้วย
ลูกเรือ ใช่ค่ะ
เจ๊สวยโดนลูกเรืออีกสามก็โดนด้วยแต่คราวนี้ในกลุ่มคดีที่หนึ่งนอกเหนือจากจะเล่นเจ้าของเรือประมงเจ็ดสามยังเล่นงานเจ้าของอู่ซ่อมเรือสีสงสีสงขลาด้วย
เจ๊สวย ค่ะ อู่ซ่อม ใช่ค่ะ
เจ้าของอู่ชื่อ
คุณวสันต์กิตติยานันท์กับผู้ประสานงานอีกสามคนโดนหมดค่ะ
ก็ด้วยความเคารพผู้ประสานงานสามคนนี้ก็ก็ก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างเจ้าของอู่แล้วก็เจ้าของเรือ
ช่วยประสานงานติดต่อ
ประสาน deal maker ให้มาใช้บริการกันนั่นแหละ
อืมดิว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  อืม
นะครับคราวนี้คราวนี้ขณะนี้ก็อยู่ในชั้นศาลนั่นแหละ
ค่ะ
อยู่ระหว่างการดำเนินคดี
อืมอยู่ในขั้นตอนกระบวนการนะไม่ได้เงียบ
มากลุ่มคดีที่สอง
ค่ะ
เรือประมงปลอมสัญชาติหนึ่งลำเช่นกัน
ค่ะ
ชื่อเรือ
เจ็ดห้าค่ะ
เจ็ดห้าเป็นชื่ออินโดธงก็เป็นธงอินโดแต่มันปลอมทั้งหมด
อืม
ผู้ถูกดำเนินคดีประกอบด้วย
เจ้าของเรือนะคะชื่อคุณสุรัตน์บัวผุดค่ะลูกเรืออีกสามก็โดนด้วยค่ะ
โอเค
แล้วก็อู่เรือศรีสงขลาก็โดนไปแล้วนะคะคุณวสันต์กับผู้ประสานงานอีกสามค่ะอืม
สังเกตไหมครับทุกกลุ่มคดีเขาเล่นงานเจ้าของเรือประมงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเขาจะห้อยเจ้าของอู่เรือไว้ทุกกลุ่มคดี
ก็โดนหมดไง
กลุ่มคดีที่หนึ่งเขาเล่นเจ้าของเรือเจ๊สวยใช่ไหมเขาก็ห้อย
อู่เรือโดนด้วย
เอ่อเสี่ยวสันเจ้าของอู่
โดนด้วย
กลุ่มคดีที่สองเขาเล่นสุรัตน์บัวผุดเขาก็
เสียวสันต์ก็โดน
เล่นเสี่ยวสันเจ้าของอู่ห้อยท้ายไว้ด้วยแสดงว่าเสี่ยวสันโดนมันทุกกลุ่มคดีไปกันที่กลุ่มคดีที่สามคราวนี้เป็นเรือประมงปลอมสัญชาติสามลำ
อืม ค่ะ
ประกอบด้วยเรือที่ชื่อ
เค เอ็ม อะไรเนี่ย
เค เอ็ม ฮาซิล
ฮาซิล เค เอ็ม
เค เอ็ม คิลาด
เออ
เค เอ็ม เอ็ดเวิร์ด
เออ
เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเบิร์ด
นี่เป็นชื่ออินโดธงก็ธงอินโดแต่ปลอมหมด
ใช่ค่ะ
ผู้ถูกดำเนินคดีคือคือคือไอ้สามลำเนี่ยเจ้าของคนเดียว
คนเดียวกันอืม
คนเดียวกันเป็นคนไทย
พิทักษ์อิ่มทั่ว
พิทักษ์อิ่มทั่วเจ้าของเรือทั้งสามลำ
เจ้าของเรือ แต่ลูกเรือที่โดนมันสามลำใช่ไหมลูกเรือก็เก้าค่ะ
ลำละสามไง
อืม ใช่ก็เก้าไงลูกเรือก็เก้าไงอืมอู่เรือ
สามลำก็เก้า ในกลุ่มคดีที่สามอู่เรือศรีสงขลา
คุณวสันต์โดนด้วย
ก็ติดเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะก็โดนทั้งสามกลุ่มคดีนะคะ
นี่คือความคืบหน้านี่ก็คือความคืบหน้าแต่มีมันกว่านั้นอีก
อู่ซ่อมเรือ อ้าวเหรอคะมีอะไรคะ
มีมันกว่านั้นอีก
อืม
เดี๋ยวคาเพจกลุ่มคดีที่สามเอาไว้นะ เวลาที่เขายื่นฟ้องเขายื่นในกลุ่มคดีที่สามก็ยื่นฟ้องรวดพิทักษ์ ลูกเรืออีกเก้าวสันต์ผู้ประสานงานอีกสามรวดเดียวเลย แต่คราวนี้มันมีความแปลกแยก ปรากฏว่ามีลูกเรือคนหนึ่งเป็นชาวเมียนมา
อืม
เป็นชาวเมียนมา
ค่ะ
ชื่อนายซาวา
อืม
รับสารภาพ
ค่ะ อืม
รับสารภาพ
ค่ะ ยอมรับสารภาพ หนึ่งในเก้า
ชื่อนายจดไว้เลยนะนายซาวาซาวานี่เป็นชาวเมียนมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในลูกเรือของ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 นายหัวพิทักษ์นั่นแหละ
คุณพิทักษ์อ่ะ อืม
คนอื่นรวมถึงเจ้าของเรือยิงกระต่ายขาเดียวไม่รู้ไม่เห็นไม่นู่นไม่นี่แต่ซาวา
อืม อ้าว ซาวาไปรับสารภาพซะงั้น
ลูกเรือชาวเมียนมา แหกโค้งรับสารภาพหนึ่งคนผมก็ไม่รู้ว่าโดยการจัดฉากของ ของของของใครใครจัดฉากสะกิดให้ไอซาวาเนี่ยมารับสารภาพ
อืม ไปรับสารภาพหลุดมาอยู่คนเดียว
ก็นึกว่าก็นึกว่า น่าจะรับไปคนเดียวก็แล้วกันประมาณนั้นซาวารับสารภาพว่าเป็นคนเอา
เออ
เอาป้ายชื่ออินโดมาปิดทับป้ายชื่อมาเลเป็นคนเอาธงอินโดมาเปลี่ยนธงมาเล
เปลี่ยนธง อืม
เป็นคนดำเนินการเอาเรือ ชักเข้ามา ทางฝั่งประเทศไทยเป็นคน
รับผิดคนเดียวอะ
รับผิดคนเดียวนี่แหละ
ว่างั้นเถอะ อืม
เมื่อรับสารภาพศาลก็แยกตัดสินเฉพาะไอ้หมอนี่ไปก่อน
อืม
ตัดสินไอ้หมอนี่ไปก่อน
ค่ะ เพราะรับสารภาพไง อืม
ปรากฏว่า
เกิดอะไรขึ้นคะคุณดนัย
ปรากฏว่าปรากฏว่า ศาลจังหวัดสงขลาพิพากษาพิพากษา
อืม
จำคุก แต่รอลงอาญานะ
อ๋อ ให้รอลงอาญา
จำคุกไอ้หมอเนี่ยสาวาเนี่ย
อืม
สองปีแต่รอรอลงอาญาสองปี
ค่ะ รอลงอาญา อ่า สองปีซาวา
รับสารภาพมันลดครึ่งหมดนะ
อืม
แล้วก็รอลงอาญาด้วยแต่โทษปรับหนักโทษปรับเนี่ย
อืม โดนไปเท่าไหร่คะ
สั่งปรับประมาณสามสิบเก้าล้านบาทเศษ
โอ้โห
เพราะเพราะเพราะเที่ยวนี้มันผิดพรบอะไร เที่ยวนี้ผิดพรบศุลกากรผิดพรบคนเข้าเมืองผิดพรบการประมงผิดพรบโอ้เยอะแยะไปหมด
ค่ะ อืม อืม หลายตัวหลายฉบับ
ไอ้ที่หนักๆนะพรบศุลกากรเนี่ย
ศุลกากรที่โดนเยอะใช่ไหม อืม
ถูกเพราะว่าคุณโอเคว่ากันไปประมาณนั้น
อืม
เฉพาะไอ้ซาวาเนี่ยที่ศาลตัดสินแล้วคนเดียวเนี่ยมันล่อไปสามสิบเก้าล้านบาทเศษ
อืม
สารภาพใช่ไหมลดครึ่งหนึ่งเหลือสิบเก้าล้าน
อืม เอาตรงไหนอะ
แต่มันห้อยท้ายตรงนี้
ว่า
ถ้านายซาวาไม่มีเงินมาชำระค่าปรับสิบเก้าล้าน
ค่ะ
ให้กักขังแทนค่าปรับก็คือติดคุกแทนค่าปรับ
ติดคุกแทนไม่มีเงินจ่ายไงอืม
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีแต่ไม่เกินสองปี
โอ้ ตั้งสิบเก้าล้านติดคุก หนึ่งปีไม่เกินสองปี
เออ
ล้างหนี้ได้ล้าง
แทนค่าปรับ
แทนค่าปรับอืมล้างล้างค่าปรับอืม
แทนค่าปรับ แทนค่าปรับ มันก็มีปัญหาอีกนะเจ้าหน้าที่ศุลกากรรู้สึกจะมีสินบนสินบนอะไรด้วยแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายก็ในเมื่อถ้ามันไม่มีเงินจะไปจ่ายค่าปรับ
อืม เออ ก็ไม่มีแหละก็ไม่มีแหละ
คุณคุณคิดว่าคุณคิดว่าคุณไอ้ซาวามันจะมีเงินมาจ่ายไหม
ไม่มี ไม่มี
มันเป็นลูกจ้างมันเป็นแรงงาน
ยอมติดคุก
มันเป็นแรงงานต่างด้าว
ยอมติดคุกอยู่แล้วล่ะ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ไอ้คนอื่นนะ หารู้ไหมว่ากำลังจะถึงคราวเคราะห์ละเพราะว่า
อืม
คดีในส่วนของไอ้ซาวามันจะกลายเป็นบรรทัดฐาน
ที่ต้องไปไล่บี้คดีอื่นตามมาด้วย
ในส่วนคดีที่เกี่ยวเนื่องกัน
ก็โดนหมดเลยใช่ไหมทั้งห้าลำใช่ไหมไม่ใช่แค่สามลำใช่ไหมอืม
ในสามลำก็ยังไม่จบไอ้ซาวามันก็ไอ้ส่วนคนอื่นมันต่อสู้คดีมันก็สู้กันไปใช่ไหมไอ้ซาวามันรับเนี่ยก็จัดการตรงนี้ไปก่อน
ใช่ค่ะ มันรับก็จบในส่วนจาวาไง
ทีนี้ทีนี้การเอาเอาเมียนมาเนี่ยมารับเคราะห์แทนใครก็ไม่ทราบเนี่ย ก็มีคนก็สะกิดนะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานของเสี่ยเฮง
รู้ไหม
แวะเวียนมาดูสักนิดหนึ่งก็ดีนะ แวะเวียนมาดูสักนิดหนึ่งก็ดีนะปฏิบัติการเอาลูกจ้างเมียนมาเอาลูกจ้างเขมร มาติดคุกมารับเคราะห์มาจ่ายค่าปรับมาอะไรต่อมีอะไรแทน ใครต่อใครนั้นเป็นเรื่องที่เอ๊ะกระทรวงแรงงานดูนิดนึงก็ดี
เออ
นะ
อ่ะส่งเสียงดังๆไปได้ยินไหม
เอาละครับนี่ก็คือความคืบหน้าของคดี
ค่ะ